นี่เห็นไหมครับไหลไข่จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ ไหลไข่ แล้วก็อันนี้อันล่างเนี่ยก็เป็นไหลไข่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ทาไปเลย ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนไข่เนาะ ไข่ก็มี 15 ใบโดยประมาณนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 15 นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ คลิปต่อจากคลิปเปลี่ยนกระถางนั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาดูไข่ของเขากันนะครับ ว่าเขามีไข่ไหมนะครับ วันนี้เราจะมาคุ้ยไข่กันนะ จะมีไหมเนี่ย เพราะว่าตามจริงอะไข่ผมเอาไปเพาะแล้ว6ใบเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอีกเปล่านะ เราก็จะแขะแค่หน้าดินพอนะครับ ถ้ามีก็คือมี ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะไม่มีก็ต้องไม่มีแหละ เราก็จะค่อยๆแขะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเจอเนาะ เพราะจริงๆแล้วเขา ไม่อยู่ลึกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไข่นะ จะอยู่ใกล้ๆโคนเนี่ย ถ้ามีก็คือเจอ ถ้ามีตรงใกล้ๆโคนเนี่ยคือเจอแน่นอน และอย่างวันนี้จะไม่ได้มาหาแค่ไข่นะครับ จะมา แยกหน่อด้วยนะครับ แยกหน่อด้วยเลย พร้อมเลยนะครับ ในคลิปนี้นะ ก็เดี๋ยว ไปค่อยๆคุยไข่กันครับ การคุยไข่ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้รากกระทบเยอะจนเกินไปนะครับ เราก็ต้องค่อยๆแทงนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกรากฝอยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ รากฝอยนี่เต็มไปหมดเลย เราต้องค่อยๆแทงอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมเราก็ได้รากฝอยเหลือไว้แล้ว ถ้าเราแทงนะครับ แต่ถ้าเราใช้มือคุ้ยคุยคุยดูเนี่ย ถามว่าได้ไหม ได้ แต่โอกาสที่รากฝอย เขาจะเสียหายเนี่ยก็มีเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่างนี้เลยจะดีกว่านะครับ เขาจะมีรากที่แบบรากใหญ่ๆเลย กับรากฝอยนะครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ พยายาม ก็คงจะคุยนานหน่อยนะครับ อาจจะกอนะ ความลึกก็จะประมาณแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวก็จะคุยไปจนกว่าจะเห็นหน่อนั่นแหละ ก็คุยไปนะให้เห็นหน่อเลย ค่อยๆคุยไปนะครับ เพราะว่ารากจากหน่อนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ต้นไม้รอดได้ดีนะครับ ก็ พยายามดูให้ดีนะครับ เนี่ย อย่างรากของต้นแม่เนี่ยเขาก็จะมี อันนี้ของเขาเยอะใช่ไหมครับ แต่ รากของเจ้าต้นหน่อเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับ น้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆคุยดูนะครับ ไม่ต้องรีบเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะคุยให้ดูจนเสร็จไปเลยนะครับ ว่าจะมีไข่กี่ใบเนาะแล้วเดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูอีกทีละกันนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องดูนานนะครับ โอเค ก็คุยๆเขี่ยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ โอ้ ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็คุยมาได้ครึ่งทางเนาะก็เจอนี่เห็นไหมเนี่ย หนึ่ง นี่สองใบ สองใบ ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็เจออยู่สามเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะอีกใบนี่ เห็นไหมนี่ ไม่ต้องไปดูไกลหรอกครับ มันอยู่แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเพาะเลยนะโหลูกใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวผมค่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวถ้าเจอก็แพนกล้องเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผู้ชมก็ต้องกออยู่ดีนะครับ ก็รอดูแบบนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องกอเนาะจะได้ไม่ต้องพลาด ช็อตดีๆเนาะโอเค ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมเจอเพิ่มอีกแล้ว นี่เห็นไหมนี่เม็ดไกลๆตรงนี้ก่อนเลย1เม็ด นะครับ แล้วก็อันนี้2เม็ดเม็ดเบ้อเริ่มเลยนะครับ โคตรใหญ่นะ อีก2เม็ด แล้วก็เจออีก2เม็ดนะกำลังแคะอยู่ มันจะเป็นไหลอันนี้ก็คือไหลไข่เหมือนกันเห็นไหมมันจะเป็นไหลที่แบบมันไม่ได้มีรากติดอยู่ด้วยนะครับ ไหลไข่เราดูกันง่ายๆนะ เนี่ยอันนี้ก็ไข่อีก1ใบนะครับเนี่ยหลุดละ เห็นไหม เอ๊ะใบนี้เดี๋ยวตัดสัก นี่1ใบ แล้วก็มีอีก1ใบแถวนี้หรือเปล่า อ๋อนี่นะ1ใบนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม อีก1ใบนะครับ อึ๊บ บิดนิดหน่อยเหมือนเจออีก1ใบนะครับแต่ว่าอยู่ลึกนะ บางทีก็เขี่ยๆไปก็หลุดบ้างก็มีนะพี่หลุดบ้างก็มีนะครับ เราต้องมีสติแล้วก็ดูดีๆนะกับดินที่เราคุ้ยไปเนี่ย เมื่อกี้ก็หลุดไปทีละไอ้ตรงนี้2อันเลยหลุดไปไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยว จึ๊บ ผิดด้าน ลองคุยดูดีๆก่อนนะครับ บางทีอาจจะแบบ ติดออกมาเนี่ย เราไม่รู้อะเนาะ เพราะว่าก้านมันมีก้านหลุดอยู่ แถวนี้นะครับ เราไปไหนไปแล้ว2 เม็ดด้วยประเด็น อ๋อนี่เจอแล้ว โอ้นี่ เกือบหายไปแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นง่าวมันอยู่อย่างเงี้ย ทีเราต้องดูง่าวมันนั่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ถ้ามันมีรอยขาดเนี่ยให้คุยแถวนั้นทีๆเลยนะครับ อย่ามองข้ามนะ นั่นแหละไข่คุณอาจจะหลุดอยู่แถวนั้นนะครับโอเค แต่ถ้ามีช็อตเด็ดอะไรเดี๋ยวกอให้ดูอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะสอนดูไหลไข่นะครับเผื่อ มีคนยังดูไม่เป็นนะ เดี๋ยวนะครับ นี่เห็นไหมครับไหลไข่จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนี่ ไหลไข่แล้วก็อันนี้อันล่างเนี่ยก็เป็นไหลไข่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆคุยมาเนี่ย ค่อยๆคุยตามไหลเข้ามานะครับเนี่ย ค่อยๆคุยมา เจอไข่แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ไหลไข่2อันเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมคุยดูตรงนี้เลยแล้วกันว่ามันมีจริงไหมนะครับผมเห็นอยู่2ไหลนะ เนี่ย ใครที่เห็นเนี่ยจะเห็นเนี่ยปลายมีดเนี่ยแงะอยู่1ไหล กับตรงนี้อีก1ไหล โอเคเดี๋ยวจะคุยให้ดูนะครับว่ามีจริงไหมนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับต้องขออภัยนะ ไหลไข่ดูง่ายๆครับไข่ ถ้ารากอื่นบังก็ คุยรากอื่นไปก่อนนะครับก็ ถ้าเสียงข้างบ้านดังต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยไหลไข่อันนี้ เห็นไหมมีอยู่2เส้นนะครับแต่ไม่รู้อันนี้แก่เปล่า แต่น่าจะได้แล้วนะครับดูจากสีก้านนะ บางทีเราดูแค่ก้านเราก็รู้แล้วนะครับว่า มันเป็นไหลไข่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมคุยขึ้นมาให้ดูมืออาจจะบังหน่อยนะครับ โหไข่ใบนี้อยู่ลึกมากนะครับ แล้วใบอื่นล่ะ ตายห่าแล้วต้องคุยใหม่ซะมั้ง ไข่ใบนี้อยู่ลึกมากนะครับ เนี่ยไหลไข่แน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวคุยอันนี้ก่อน ค่อยๆคุยไป ดูไหลไข่ให้ดีดูไหลไข่ให้เป็นนะครับ นี่เจอแล้วไข่ ไข่มาอยู่ตรงนี้นี่ โอ้โหใบเบิ่มเลยเห็นไหมเวลาโดนนะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันก็จะสะกิดกัน เดี๋ยวผมออกมาให้ดูว่ามันเกี่ยวกันไหม นี่ แล้วลองดูดึงออกมานี่หลุดแล้วเห็นไหม อันนี้คือไหลไข่นะครับนี่ สีไหลไข่จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูไม่ยากนะครับไม่มีรากสีจะแปลกกว่านี่ หนึ่งใบเนาะเดี๋ยวผมตามอีไหลนี้ก่อน อีไหลนี้ก็คือมีแน่นอนนะครับเนี่ยไหลเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวตามก่อนนะครับ เอาหักแล้วด้วยเดี๋ยวต้องตามแล้วโอเค เดี๋ยวรอรับชมกัน โอเคครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะครับเจอแล้วเนี่ยเห็นไหมอีไหลเนี่ย นี่เม็ดนี้เลยนะครับ โหลงโคตรลึก เห็นไหมครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะฝ่อกันหรือเปล่านะที่แค่มาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปเพาะดูนะครับเดี๋ยวจะเพาะให้ดูด้วยนะว่าเพาะยังไงนะครับโอเค เราดูช็อตต่อไปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเจออีกหนึ่งใบนี่ ตามไหลมาเนี่ยดูไหล เห็นไหมไหลมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ดูดีๆแค่ดีๆนะครับบางทีมันก็สีใกล้ๆกับดินนะครับนี่ เห็นไหมโฟกัสปะ นี่เลยนะครับ ใบที่12แล้วนะครับ12ใบไข่บอนหูช้างหนำแอ้แน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแยกตาหน่อแหละพอแยกตาหน่อปุ๊บเดี๋ยว แยกตาหน่อตอนไหนเดี๋ยวแผนกล้องมาให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็แยกมาได้หนึ่งหน่อนะครับก็ มันก็จะเกิดแผลใช่ไหมครับพอตอนนี้เกิดแผลปุ๊บ เราต้องทาปูนแดงที่แผลนั้นเลยนะครับ ทาเลย ทาด้วยนะครับ ทาให้ทั่วแผลเลยนะครับ เพื่อให้แผลแห้งนะ ปูนแดงนี่จำเป็นต้องทานะครับ ติดเชื้อรามานี่คือยุ่งเลยนะครับ ยุ่งถึงแย่เลยแล้วกันนะครับต้องขอใช้คำนี้เลย โอเค ก็ทาไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อแรกที่ได้นะครับ หน่อแรกที่ได้เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผึ่งไว้นะครับ ก็ เหมือนจะมีหน่อหรือเปล่านี่มีหน่อด้วยนะครับ มีหน่อด้วย เห็นไหมเห็นหน่อปะ มีหน่อด้วยนะครับก็ เดี๋ยวก็นี่ตรงนี้ แผลตรงนี้ก็ทาเลยนะครับ รากไหนที่คิดว่ามันไม่ได้ใช้แล้วมันอยู่ใกล้เนี่ย ก็เอาออกเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยบางทีไข่ได้จากต้นนี้ก็มีนะเมื่อกี้เอาไหลไข่ออกไปเยอะมากนะครับ ถ้ารากไหนมันอยู่ใกล้แผลมากเกินไปก็เอาออกไปเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้นะ ฉีดทำความสะอาดนิดนึงนะครับก็ทาได้เลยปูนแดง ทาไปนะครับแล้วรอจนกว่าปูนแดงจะแห้งนะครับถึง ทำการ ใส่ดินขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ ก็ ทำไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ผึ่งแดดไว้เลยโอเค เริ่มหน่อต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็แยกออกมาทั้ง3ต้นเป็นที่เรียบร้อยพยายามอย่าให้รากของเขาเสียหายนะครับก็นี่ ก็ต้นไหนมีแผลทาปูนแดงไว้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทาไว้เลย ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนไข่เนาะ ไข่ก็มี15ใบโดยประมาณนะครับ2 4 6 8 10 12 14 15นะครับเดี๋ยวจะลองคุยดูอีกเนาะว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับส่วนดินที่ใช้เพาะก็จะใช้ดินเดิมเลยนะครับก็เดี๋ยวรอ ปูนแดงแห้งแล้วก็มาเพาะพร้อมกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ ปูนแดงก็แห้งในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ อันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกที่เหลือจากการเปลี่ยนเข่งต้นใหญ่นะครับ ก็จะใช้อันนี้ด้วยนะครับใช้อันนี้เลยนี่แหละ ไปที่จะใช้เพิ่มเติมก็เป็นนี่เลยครับ เปลือกสนนิวซีแลนด์นะครับใส่ไป ครึ่งถุงเลยนะครับ สุดยอดนะครับ พี่เขาแถมมาให้นะครับ เปลือกสนนิวซีแลนด์คล้ายๆกับมะพร้าวเลยนะครับนี่ อ๋อแค่นี้ เก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละวัสดุปลูกนะครับมันก็ร่วนซุยนะ โอเคต่อไปนะครับต้นที่ผมจะเอามาขยายพันธุ์ก็ อาจจะเป็นต้นเล็กก่อนนะครับต้นเล็กก่อนแล้วก็เรียงลำดับมาเรื่อยๆเนาะ โอเค เริ่มที่ต้นเล็กกันเลย เสร็จแล้วนะครับ3กระถางด้วยกัน ก็ เดี๋ยวไปรดน้ำกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้โรยสตาร์เกิลจีไปแล้วนะครับ ก็ โรยไปนะครับ ส่วนนี้ก็โรยด้วยนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะไปนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันเยอะไป โรยไปนะครับ อย่างนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับโรยไปเลยนะ โอเค ต่อไปที่เหลือก็ โรยเลย โอเคต่อไปมารดน้ำกันนะครับ โดยน้ำของผมเนี่ยมันก็จะเป็นสูตรจำเพาะของผมเองนะครับ พอดีไปซื้อมาเนาะ ก็ลดไปก่อนนะครับ ลดไป1ชั้นเนาะส่วนอีกชั้นหนึ่งของเราจะลดเป็น B1 นะครับก็ลดไปก่อน นี่ก็ลดไป นี่ก็ลดไป ลดไปนะครับ เดี๋ยวชั้นนึงผมจะเอาลดเป็น B1 แล้วกันนะครับ B1 ก็คือเร่งรากนะครับ เพราะรากเขากระทบกระแทกนะครับพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ลดไปพอสมควร ที่เหลือก็แถมให้กล้วยแดงอินโดของเราแล้วกัน แล้วก็ไหลมาด่างเหลือง อันนี้นอกคลิปแป๊บนึงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาน้ำ B1 มาลดกันอีกหนึ่งครั้งครับ โอเคผมไปเตรียมก่อน โอเคครับมาแล้วน้ำ B1 นะครับ มาลดไป นี่ก็จะลดค่อนข้างที่จะแช่นิดนึงนะครับ ให้ชุ่มไปในน้ำเลยนะครับ ให้ชุ่มไปในน้ำว่างั้นให้ชุ่มไปในดิน อะไรของผมมัน ส่วนนี้ก็เหมือนกันลดเลยนะครับ ตะเข่งใหญ่นะครับก็ต้อง ลดเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็เว้นไม่ต้องลดอีกหลายวันเลยนะ โอเคเท่านี้ แถม โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นไม้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะครับการนะครับแยกไข่นะครับแล้วก็แยกตาหน่อมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการแยกตาหน่อเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ นานเนาะ มันนานก็กลัวท่านผู้ชมเบื่อนะครับเวลาแยกออกมาเนาะแต่เวลาการคุยเนี่ย คุยเหมือนอย่างที่ผมคุยเลยนะครับ เวลาที่ผมคุยเนี่ยคุยเหมือนอย่างที่ผมคุยเลยค่อยๆคุยที่หน้าดินเนาะ คุยที่หน้าดินนะครับก็ค่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแบบคุยโอ้โหคุยหมดอะไรอย่างนี้คุยแค่นี้ก็พอนะครับรากบางส่วนจะได้ไม่ต้องถูกกระทบกระแทกนะครับเขาเรียกว่าอะไรถูกกระทบกระแทกว่างั้นจะได้ไม่เสียหายนะครับ ก็มาเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ เจอเฉยเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับก็ หาแมลงอะไรวะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ